ท่านผู้ชมครับก็ผ่านมาให้ท่านได้ชมไปสองคู่แล้วนะครับเดิมทีมวยคู่นี้จะเป็นการชกป้องกันแชมป์ของทางแซมสันดัชบอยยิมกับ แม็กมูทอฟนักมวยจากรัสเซียนะครับแต่ว่าเวลายังมีอีกนิดหน่อยเราก็เลยเอาคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ ระหว่างใกล้รุ่งศักดิ์จารุพรกับรูดี้กีรอสนักมวยจากฟิลิปปินส์ ในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์มาให้ท่านได้ชมก่อนคู่ของแซมสัน ใกล้รุ่งเราอยู่ฝ่ายแดงนะครับ เป็นมวยซ้ายส่วน กิรอสมวยชาวฟิลิปปินส์นี่ชกมายี่สิบสี่ครั้งมีแพ้เจ็ดชนะสิบเจ็ดครั้ง ดูรูปร่างแล้วก็จะผอมกว่าของเรานะครับ ใกล้รุ่งนี่เป็นมวยสร้างอีกคนหนึ่ง แต่ว่ากระดูกมวยในด้านสากลนี่ยังน้อยเราก็ติดตามดูว่า จะมีสิ่งที่จะปรับปรุงแล้วก็ แก้ไขอย่างไรบ้างที่จะเสริมเติมแต่งหรือว่าจุด บวกหรือว่าจุดลบของทางใกล้รุ่ง วันนี้มา ชกกับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ เป็นการระหว่างไต่บัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง ของทางใกล้รุ่ง เป็นมวยที่ มีหมัดซ้ายใช้ได้นะครับ เบสิกการชกก็เราก็ต้องติดตามดูกันต่อๆไป มวยซ้ายนี่ พูดถึงว่าตามธรรมชาติแล้วนี่หมัดจะหนัก แต่ว่าใกล้รุ่งนี่ไม่ใช่ว่าโป้งเดียวจอดนะครับ ขณะนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสด ร่วมกับบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ที่เวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ่ายทอดกันสดๆทีเดียวถึงสามชั่วโมงเต็มๆ ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที อากาศ ที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะสบายๆนะครับ โดนไปสองสามหมัด ทางกีรอสนักมวยจากฟิลิปปินส์ แต่ว่าประสบการณ์ยังเยอะนะครับมีโต้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ โดนจ้วงเข้าไปอีก มาใกล้รุ่งมาเป็นชุดเลยทีเดียว แต่ว่าชกตามใบสั่งของแฟนมวยเลยแฟนมวยชอบดูเดือดหรือว่าดูเด็ดอย่างนี้ทางใกล้รุ่งนี่ชกเอาใจแฟนมวยเลยนะครับ เป็นฝ่ายเดินเบียดเดินบี้เข้าไปก่อน ยังปลดการ์ดของทางกิรอสไม่ได้กิรอสนี่มีฮุกซ้ายเหมือนกัน แต่ว่าสักที่ทางด้านต้นแขนซ้ายนะครับ แต่ว่าเยอะเหมือนกันทางนักมวยชาวฟิลิปปินส์ ใกล้รุ่งก็มีผ่อนเหมือนกันไม่ใช่ว่าบวกอย่างเดียวนะครับ มีออกมา ดึงจังหวะนิดนึงพอได้โอกาสก็เข้าอีก ไล่ติดสามเหลี่ยมอยู่ยังไม่จนกระดานทางกีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์ ไว้หนวดด้วยนะครับ หมดยกที่สอง ก็มาถึงยกที่สองนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านไปแค่ยกหนึ่ง ตอนนี้มาชมยกที่สอง คู่นี้ชกกันสิบยก ใกล้รุ่งลูกยก ศักดิ์จารุพรกับรูดี้กีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์ การถ่ายทอดสดวันนี้ต้องขอขอบคุณทางตำรวจทางหลวงนะครับ ที่ให้ความสะดวกกับทีมงานของทางช่องเจ็ดสีมาตลอด ทาง กีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์ก็สักรูปนกนะครับ รูปนก นกอินทรีตัวเล็กๆอ่ะทางด้านต้นแขนซ้าย ใกล้รุ่งเบียดไปเรื่อยติดไปตลอด เป็นมวยที่วัยชาบวัยรุ่นยัง เด็กๆอยู่ทางใกล้รุ่ง หัวใจใช้ได้ น้ำหนักหมัดใช้ได้แต่วาลีลาการชกนี่ยังต้องปรับไปเรื่อยๆ ทางใกล้รุ่งของเรา บางทีบางครั้งนี่ถ้า บวกไปถึงสามนาทีเต็มๆแล้วนี่ต้องมีพัก ต้องมีออก มีทั้งตอนหนึ่งก่อนแล้วก็ออกมาอีกนิดนึง เน้นเลือกเป้าเหมือนกันทางใกล้รุ่ง กิรอสมีคอยสวนคอยโต้ ลิปินขอบสีน้ำเงินนะครับ ของเราขอบคลิปสีแดง เดี๋ยวหมดจบคู่นี้แล้วก็ชมการชกป้องกันแชมป์ของทาง แซมสันดัชบอยยิมกับแม็กมูตอฟนักมวยชาวรัสเซียซึ่งมาชกในบ้านเราครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้ว กิรอสไม่บวกด้วย คอยป้องกันไว้หลบออกข้างแล้วคอยโต้น้ำหนักหมัดไม่หนักเท่าไหร่ ไอ้ลุงยิงลำตัวไปหมัดนึง บางทีบางครั้งมวยสากลในบ้านเราก็ในการสร้างนี่ มาในแบบด้านมวยไทยซะก่อน ไม่เหมือนมวย จากต่างประเทศที่เขามีชกเบสิกในด้านสมัครเล่นมาแล้วเยอะ แล้วก็เบนเข็มมาชกแบบอาชีพบางทีบางครั้งนี่อาชีพไม่เยอะแต่ว่าสมัครเล่นนี่มาถึงหกเจ็ดสิบครั้งเหมือนกัน สังเกตดีว่าบางทีบางประวัติการชกของนักมวยอาชีพ ต่างประเทศที่มาชกในบ้านเรานี่ไม่เยอะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เยอะแต่ที่แท้นี่ชกมวยสมัครเล่นมามากแล้วเหมือนกันถึงจะเบนเข็มมาชกแบบอาชีพ แต่ว่าเรานี่ชกแบบมวยไทยมีหลายๆคน แล้วก็เบนเข็มมาชกแบบ สากล ที่บางครั้งในเบสิกตัวยังแข็งแต่ว่าหัวใจใช้ได้ความทนทานดีหมดยกที่สอง
มวยคู่ที่สาม
ภาพช้านะครับ ชมต่อยกสาม ใกล้รุ่งศักดิ์จารุพรนักมวยไทยอยู่มุมแดง สวมเกงก็ สีขาวแต่ว่าคลิปขอบสีแดง นักมวยฟิลิปปินส์กิรอสนี่ก็สีขาวเหมือนกัน คลิปขอบก็สีแดงสีน้ำเงิน จบคู่นี้แล้วเดี๋ยวชมการชกป้องกันแชมป์โลกของทาง แซมสันดัชบอยยิม แชมป์ของสหพันธ์มวยโลกนะครับครั้งนี้ก็ป้องกันครั้งที่สิบห้า จะต่อจากคู่นี้ การชกในวันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทสีไทยฟู้ดแอนด์เบฟเวอเรจ จำกัดมหาชนผู้ผลิตกาแฟกระป๋องควิกโคนะครับ ดูลีลาการชกของทาง กิรอสนี่ทำท่าจะไม่เหนียวแต่ว่า โดนหลายหมัดแล้วยังเฉยๆนะครับไม่ออกอาการเท่าไหร่ แม่ของเราโถมทั้งตัวเลยทีเดียวทิ้งทั้งไหล่ พลาดบางครั้งนี่ตัวก็โถมไปด้วยนะครับใกล้รุ่ง เป็นมวยยังใหม่กระดูกยังน้อยแต่ว่าหัวใจดีโอ้โหโดนไปหมัดหนึ่งกิรอส แต่ไม่บุมบามไม่ ไม่เร่งจนเกินไปนะครับทางใกล้รุ่ง มาถึง อันนี้อันสามแล้ว นักมวยฟิลิปปินส์นี่ไม่ต้องห่วงมีประวัติการชกเยอะและเป็นนักล่าเงินรางวัลทั่วๆไปเพราะว่าติดต่อง่ายนะครับ เป็นประเทศที่ผลิตนักมวยเยอะทีเดียวแล้วก็ เดินทางมาชกนอกประเทศบ่อยๆโดยเฉพาะในเมืองไทยของเรานี่ฟิลิปปินส์ก็เดินทางมามากๆเลยทีเดียว โอ้โดนเหมือนกันนะครับ ใกล้รุ่งโดน เอียงเหมือนกัน ต้องระวังนะครับเก็บคางให้ดี โอคิรอสนี่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าประวัติการชกนี่ชกมาเยอะกว่าของเราแน่นอนยี่สิบสี่ครั้งนี่แพ้เจ็ด ใกล้รุ่งโดนยังงงนะครับยังงงอยู่ ต้องระวังฮุกซ้ายของทางกีรอสให้ดีเหมือนกันเพราะว่าหมัดฮุกซ้ายของกีรอสนี่พอคอยสวนคอยโต้กับหมัดของใกล้รุ่งซึ่ง บวกเข้ามาก็โดนโต้เหมือนกัน กีรอสนี่ ประเภท อ่อนนอกนะครับแต่ว่าแข็งในเหมือนกัน กรรมการบอกระวังศีรษะหน่อย เพราะเรื่องนี้สำคัญกันบางครั้งนี่ โดนชนก็หน้าตาแตกได้ ประสบการณ์นี่สำคัญนะครับ ของนักมวย ในด้านสากลมวยที่บางครั้งในเรียนรัดก็ ไปไม่ถึงดวงดาวได้เหมือนกันหมดยกที่ ภาพช้ายกสาม กิรอสนี่สวนเล่นเอา ใกล้รุ่งนี่เอียงเหมือนกันมาชมต่อยกสี่ จบคู่นี้แล้วเดี๋ยวชมการชกป้องกันแชมป์ของแซมสันดัชบอยยิมเป็นครั้งที่สิบห้ากับ หมีขาวจากรัสเซียนะครับซึ่งสภาพร่างกายการซ้อมเที่ยวนี้ มาดีเหลือเกินนักมวยชาวรัสเซียรายนี้ หมัดเดียวหมัดเดียวนะครับเบสิกการชกก็เรียนให้ทราบไปแล้วว่ายัง ต้องปรับไปเรื่อยเพราะเป็นมวยใหม่ แต่ว่า หัวใจดี น้ำหนักหมัดก็ อยู่ในขั้นปานกลางต้องปรับต้องเสริมแต่ว่า ดูลีลาการชกแล้วก็พอประมาณเหมือนกัน ไม่สุ่มสี่สุ่มหกเข้าโดนเหมือนกัน มาแต่ว่าฮุกซ้ายของทางกีรอสนี่อันตราย และโอ้โหโดน ยิงหมัดเข้าหน้าไปหมัดหนึ่งกีรอส นักมวยชาวฟิลิปปินส์นะครับ ยิงเข้าลำตัว กีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์ก็บล็อกได้ตลอด ยกแคทโอ้โดนฮุกซ้ายไปหมัดหนึ่งทางใกล้รุ่ง กะสวนร่วงเหมือนกันนะครับทางกีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์นี่ เบียดเข้าเรื่อยเหมือนกัน ประสบการณ์ชั่วโมงบินยังน้อยแต่ว่า ก็พื้นฐานก็มาจากมวยไทยเหมือนกันทางใกล้รุ่งศักดิ์จารุพร นักมวยในอดีตอย่างแชมป์โลกคนแรกของชาวไทยนะครับก็คือผลกิ่งเพชร ก็คว้าแชมป์โลกได้ โดยชนะปัสคันเปเรสที่เวทีลุมพินี เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสาม นะครับในครั้งนั้นก็ สุดๆเลยทีเดียวหลังจากที่ทางเมืองไทยครั้งแรกๆนะครับสามครั้งแรกในจำเริญทรงกิรัตน์เนี่ยชิงถึงสามครั้งไม่ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงหลังๆมานี่ในยุคนี้นะครับแชมป์โลกของเราก็เยอะ ออกไปสองสามหมัดทางใกล้รุ่ง แต่ว่าต้องระมัดระวังเหมือนกันกาตกไม่ได้ทางกิรอสนี่ไม่ ไม่อ่อนแอด้วยแล้วก็ พอจะจ้วงจะโต้จะ อัดกับทางใกล้รุ่งเหมือนกัน ดูแล้วไม่หมูง่ายๆไม่ใช่เป็นหมูในแดงเปาะสองเปาะแล้วก็ทิ้งตัวไม่ใช่อย่างนั้นทางกิรอสมวยชาวฟิลิปปินส์ฮุกซ้ายโต้อีก หมดยกที่สี่
ตรงนี้ก็คงจะลืมไม่ได้ที่จังหวัดสุรินทร์ต่อไปจะเป็นยกที่ห้าของมวยคู่ที่สามครับ
มาชมต่อยกห้า การชกในวันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทสยามไทยจากยางยางสยามภาพยนตร์เรื่องเสียดายสองจากสามมงคลฟิล์ม โรงภาพยนตร์ เอ็น เค หก พี เอส เอ็กซ์ บริษัทสีเดลต้าจำกัดบริษัทสยามพันเทรดดิ้งจำกัดภาพยนตร์เรื่อง ไมทีผู้กันแอนโซยตีจากโคลิเซียมเอนเตอร์เทนเมนต์ บริษัทสีกัปตันจำกัด แม่ใกล้รุ่งนี่ มาเจอกับทางกีรอสนักมวยฟิลิปปินส์รายนี้เหนื่อยแล้ว เพราะว่า ลีลาการชกของกีรอสนี่เป็นนะครับเป็นกว่าเบสิก แล้วของเราไม่ใช่เป็นมวยโป้งเดียวจอดด้วยประเภทใจถึง แล้วก็กล้าจ้วงกล้าแลกเหมือนกัน เมื่อสักครู่นี้ก็ทางน้องของแซมสันนะครับ ผ่านไปอีกครั้งหนึ่ง ดัชบอยดัชบอยยิมนะครับโดยชนะพาสคัวอดีตแชมป์โลก ก็ติดตามดูว่าทางดัชบอยจะชิงแชมป์โลกเมื่อไหร่ในในราวต้นปีหรือว่าจะเดือนไหนนะครับ สีหน้าแววตาของทางใกล้รุ่งนี่มุ่งมั่นเหลือเกิน มุ่งมั่นจริงๆแต่ว่า ยัง ซัดเป็นชุดๆไม่ได้เพราะว่าทางกีรอสนี่ไม่เป็นเป้านิ่งแล้วออกเรื่อย โดนซ้ายโต้ของทางใกล้รุ่งไปหมัดหนึ่ง ต้องไล่ให้ถูกแผนด้วย เพราะว่าไล่ไม่จนโดน มากีรอสนี่บวกแล้วนะครับ กรรมการจากเวทีลุมพินีนะครับ กรรมการขวัญ ขวาของทางกีรอสนี่ไม่ออกไม่ตกด้วย พอใกล้รุ่งออกซ้ายมาก็บล็อก หมัดของทางใกล้รุ่งไว้เสร็จเลยทีเดียวทางกีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์ แต่ใกล้รุ่งนี่มุ่งมั่นจริงๆความพยายามดีแล้วก็หัวใจใช้ได้เดินบวกเข้าไปอีก กีรอสนี่ปลายไปเรื่อย พอเข้าในแล้วสังเกตดีว่าจะล็อกไว้เลยล็อกแขน ของใกล้รุ่งไว้เสร็จ ประสบการณ์เยอะก็ ลีลาการชกมากหน่อย แต่ว่านักมวยส่วนมากที่มาบางทีบางครั้งสภาพร่างกายไม่ดีเท่าไหร่พอโดน จุดโฟกัสเข้าไปหรือว่าโดนลำตัวเข้าไปแล้วนี่งอขี้ก้องได้ง่ายๆเหมือนกัน
ใกล้ลุงกับพวก
ภาพช้ายกห้านะครับ คู่นี้เรียนให้ทราบว่าจะ ชกกันแค่แปดยก มาถึงยกหก ก็ แฟนๆบอกว่าให้ทางใกล้รุ่งนี่ต้องเน้นเน้นลำตัวให้เยอะหน่อยเพราะว่าทางกีรอสนี่ถ้าโดนลำตัวแล้วจะเห็นอาการเหมือนกัน ถ้าต่อยบนแล้วนี่จะต่อยไม่ค่อยโดนเพราะว่ากีรอสนี่หลบไว แต่มีสังเกตที่ว่าบล็อกไว้เสร็จหมัดขวานี่ ไม่เปิดนะครับ ทางกีรอสมวยชาวฟิลิปปินส์ฝ่ายน้ำเงิน ใกล้รุ่งตัวนี้มาผ่อนนิดนึง อายุเพียงสิบห้า สิบหกเท่านั้นเองวัยจ้าบจริงๆทางใกล้รุ่งศักดิ์จารุพร เป็นนักชกเลือดน้ำเค็ม ประสบการณ์น้อยแต่ว่าหัวใจดีน้ำหนักหมัดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เหมือนกัน กีรอสนี่ยี่สิบสี่ครั้งจากฟิลิปปินส์ แพ้น็อกสามแพ้คะแนนสี่สรุปแล้วแพ้เจ็ด ส่วนมากมวยประเภทนี้ก็มาจากสมัครเล่นก่อน นักมวยต่างชาตินี่ที่มาชกในบ้านเรานี่ ในด้านมวยอาชีพนี่อาจจะไม่เยอะโอ้โหโดน จังหวะสองของทางใกล้รุ่งไปหมัดหนึ่งกีรอสโดนย้ำไปอีก ออกหมัดขวาเมื่อสักครู่นี้สวยนะครับเป็นหมัดบวกของทางใกล้รุ่ง แม่แต่ว่าไม่ไม่มีอาการซึมเสื่องหรือว่า อ่อนแอให้เห็นเลยโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งทางกีรอส กำลังดีนะครับทางใกล้รุ่ง แต่ว่า หน้าเปิดหรือว่าหน้าลอยเป็นลำตัดแม่ประยูนไม่ได้เหมือนกันโดน จ้วงลำตัวไปสองหมัด แม้ว่า กีรอสนี่บล็อกหมัดไว้เลยนะครับ ขวาไม่ออกไม่ตก ก็ไม่ยอมโต้คอยกันไว้ก่อน แฟนก็ลุ้นให้ต่อยเล่นพุงเล่นพุงต่อยลำตัวอย่างเดียว ขวานำไปอีก เน้นเลยทีเดียวเน้นแล้วเลือกเป้าเหมือนกันโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งทางกีรอส เสียงเชียร์กระหึ่มแล้วนะครับ พอเห็นกีรอสนี่เริ่มจะโดนเหมือนกัน โดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งทางกีรอสต้องเข้าก่อนแล้ว สะสมไปเรื่อยทางใกล้รุ่ง ไม่หนักแต่เน้น ไม่บุมบามด้วยนะครับ พอจ้วงได้หมัดแล้วออกมาตั้งหลักก่อน ก็จะโจมตีทีหลังอ่ะ หมดยกที่หก
ต่อไปเป็นยกที่เจ็ดของมวยคู่ที่สาม
ผ่านมาหกยก มาชมต่อยกเจ็ดนะครับ จบคู่นี้ได้ชมแซมสันนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าโปรดติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ และข่าวการประชุมได้ในช่วงข่าวภาคค่ำของช่องเจ็ดสี แฟนหมัดมวยก็ ประมาณสักสามโมงก็เริ่มทยอยเข้าแล้วตอนนี้ก็เริ่มหนาตาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อมาชมการป้องกันแชมป์โลกของทาง แซมสันดัชบอยยิม กับหมีขาวชาวรัสเซีย แม็กมูตอฟซึ่งทีนี้การฟิตซ้อมร่างกายเขาว่ามาดีเหลือเกิน แล้วก็คำขวัญของจังหวัดสุรินทร์นะครับสุรินทร์นี่ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมดี มากมีปราสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม มาลีลาการชกของทาง กิรอสนี่ ลีลาเยอะจริงๆ ใกล้รุ่งในประสบการณ์ยังน้อยนะครับแต่ว่าใจถึง แล้วก็กล้าจ้วงด้วย โดนทำท่าอ่อนเหมือนกันแต่ว่าทางใกล้รุ่งไม่กล้าตามเพราะว่ากลัวจะพลาดเหมือนกัน กิรอสโดนไปสองสามหมัด รู้สึกว่ายกนี้จะโหยลงไปแล้วนะครับ ทางรูดี้กิรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์ ของเรามาถึงยกเจ็ดนี้ยังทะมัดทะแมงอยู่ ต้อง รอเวลาอีกนิดนึงเพราะว่าอายุเพียง สิบห้า สิบหก เท่านั้นเอง ทางใกล้รุ่ง เป็นมวยซ้ายนี่ ปกตินี่เป็นมวยที่หมัดหนักแล้วก็ถ้าออกเร็วแล้วก็ป้องกันตัวได้นี่จะไปได้เร็วนะครับมวยหมัดซ้ายนี่มักจะธรรมชาตินี่สร้างไว้เลยว่าจะเป็นมวยที่หมัดหนัก หลายๆคนในอดีตก็เป็นมวยซ้ายทางนั้น อย่างยอดแชมป์โลกของชาวไทยแล้วนะครับก็คือเขาทรายกาแล็กซี่นี่เป็นมวยซ้ายนะครับหมัดทะลวงไส้นี่สองสมัดนี่รู้เรื่องเลยทีเดียว ของเราไม่บุมบามนะครับเน้นและเลือกเป้าด้วย จิ้มแล้วก็ดูดูก่อนด้วยหมดยกที่เจ็ด ท่านผู้ชมครับนี่ภาพช้าในยกที่เจ็ด ตอนนี้มาถึงยกสุดท้ายคือยกที่แปดยกนี้ นักมวยไทยคือใกล้รุ่งศักดิ์จารุพร ฟิลิปปินส์ก็คือรูดี้กีรอส กีรอสก็ ดูแล้วไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับที่ชกวันนี้ นักมวยฟิลิปปินส์ที่ เห็นการชกแล้วก็ดูเหมือนจะอ่อนๆเพราะว่า คือหนึ่งสภาพร่างกายแล้วก็พอโดนย้ำไปบ้างย้ำไปบ้างแล้วเนี่ย ก็ดูมันจะโหยไป โดยเฉพาะในยกที่เจ็ดเมื่อสักครู่นี้ก็โดนไปหลายหมัดเหมือนกัน แล้วก็ในช่วงนี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ มีงานแสดงช้างแล้วก็งานช้างแฟร์จังหวัดสุรินทร์ประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เขาเริ่มงานมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้แหละครับ วันนี้ก็ทางอัศวินสินค้าไทยได้มาตรฐานอัศวินผู้ผิด ผู้ผิดแล้วก็ผู้พิชิตยุงแล้วก็แมลงร้ายในบ้านเรือน แล้วก็จากรุ่งเรืองทัวร์นะครับคุณชเวงลักษณะวิราช คุณณรงค์ว่องประเสริฐการ นวมที่ใช้ในการชกในวันนี้ก็คือทวิน เดี๋ยวจดจ่อรอโอ้โหโดน โดนลำตัวหมัดนี้เข้าไปทางกิโรนี่ย่อเลยนะครับ แรงเชียร์นี่กระหึ่มขึ้นมาอีก ต้องการที่เห็นน็อกเห็นนับกันด้วย แฟนๆบอกให้ต่อยพุงต่อยลำตัวอย่างเดียวทางกิโรนี่เห็นพอโดนลำตัวแล้วก็เห็นอาการนิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ถึงกับ แย่นะครับ เพราะว่าของเราก็ ดูเป้าและเลือกเป้าเหมือนกันไม่บุมบัม พอย้ำได้แล้วก็ออกมา เน้นแล้วก็เลือกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ยิงซ้ายเข้าหน้าของกีรอสหมัดนี้นะครับแต่ว่าประสบการณ์นี่เหลือเกินช่วยได้เยอะ ฮุกซ้ายนี่น่ากลัวเหมือนกันอันตรายเหมือนกันของนักมวยฟิลิปปินส์นี่ หมัดหน้าใช้ได้เหมือนกันนะครับทางใกล้รุ่งมีหมัดกระแทกไปก่อน แต่ซ้ายห้อยไปนิดนึงต้อง หมัดซ้ายของทางใกล้รุ่งนะครับ ต้องพยายามบล็อก เก็บคางไว้ให้ดีเหมือนกัน มาถึงยกสุดท้ายยกนี้แล้วก็จบคู่นี้แล้วก็แซมสันแล้ว แฟนๆที่รอคอยนะครับ แชมป์โลกมหาชนก็คือแซมสันจะขึ้นเวทีต่อจากคู่นี้ หมดยกสุดท้าย ตอนนี้กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับเป็นกรรมการจากเวทีลุมพินีก็ชูมือให้ทางใกล้รุ่งศักดิ์จารุพร ชนะคะแนนรูดี้กีรอสนักมวยชาวฟิลิปปินส์เดี๋ยวสักครู่หนึ่งชมการชกป้องกันแชมป์ของแซมสันนะครับกับนักมวยชาวรัสเซีย